วันนี้เราจะมาสักชื่อให้ลูกค้ากันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำความสะอาดผิวบริเวณที่เราจะสักกันก่อน เช็ดด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็โกนขนออกให้เกลี้ยงนะคะ บริเวณที่เราจะสักนะ เพื่อเวลาที่ลอกลายนะมันจะได้ไม่ติดขน เสร็จแล้วเราก็จะใช้แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดเช็ดเช็ดบริเวณที่เราจะสักนะ เอาให้สะอาดเลย จากนั้นค่ะเราก็ใส่น้ำยาลอกลายลงไปไม่ต้องเยอะมากนะคะ ทาให้ทั่วๆนะ ไม่ต้องฉ่ำมากนะ แต่พอติด แล้วก็ทาแบบเลยค่ะ ดูนะว่าเราจะติดตรงไหน แล้วก็แปะเลยค่ะ อันนี้เราก็ต้องข้างที่จะแปะให้มันดีๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าแปะไม่ดีเนี่ย เวลาเช็ดออกนะมันเอาออกยากมาก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ซับๆนะคะ ให้มันแห้งเร็วๆหน่อยเนาะ ไม่เยิ้มนะคะ จากนั้นก็ลงมือสักได้เลยค่ะ